ทฤษฎีการเรียนรู้แบบการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ เป็นของเบอร์รัส เอฟ สกินเนอร์ เกิดเมื่อปี ค.ศ. 1904 เป็นนักการศึกษาและนักจิตวิทยา เขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับการวางเงื่อนไขแบบอาการกระทำ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นนักจิตวิทยาในศตวรรษนี้ ได้ทำการทดลองการวางเงื่อนไขแบบโอเปอแรนต์กับหนูและนก จนได้หลักการต่างๆ มาเป็นแนวทางการศึกษาการเรียนรู้ของมนุษย์ มีแนวคิดการเรียนรู้เกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ต้องการเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งสนับสนุน และการลงโทษ โดยพัฒนามาจากทฤษฎีของลาฟลอฟและธอร์นไดค์
ทฤษฎีการเสริมแรงของสกินเนอร์ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ การเสริมแรงบวก Positive Reinforcement หมายถึงการเสริมความต่อเนื่องของพฤติกรรม โดยการให้ผลกรรมเป็นตัวเสริมแรงบวก คือสิ่งตอบแทนที่ดึงดูดหรือพอใจเป็นรางวัล เมื่อบุคคลนั้นมีพฤติกรรมหรือปฏิบัติการที่เป็นที่น่าพอใจ เช่น ให้รางวัลกับนักเรียนที่ทำคะแนนสอบได้สูงที่สุด หรือชมเชยนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อย เป็นต้น
เสริมแรงลบ หมายถึง การเสริมความต่อเนื่องของพฤติกรรมโดยบุคคลสามารถหลีกเลี่ยงผลกรรมทางลบได้เมื่อมีพฤติกรรมหรือปฏิบัติการเป็นที่ต้องการ ทำให้เกิดการเรียนรู้พฤติกรรมป้องกันหรือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่พอใจ หรือการทำโทษ เช่น นักเรียนที่ชอบคุยและแหย่เพื่อนเวลาให้ทำงาน จึงถูกครูจับไปนั่งเดี่ยวที่มุมห้องและต้องนั่งทำงานคนเดียว
ความสำคัญของการเสริมแรง สกินเนอร์เห็นความสำคัญของการให้แรงเสริมเป็นอย่างมาก จึงได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับการให้แรงเสริมไว้อย่างละเอียด โดยแบ่งออกเป็น 2 วิธีคือ 1. การให้แรงเสริมทุกครั้ง เป็นการให้แรงเสริมทุกครั้งที่ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ 2. การให้แรงเสริมเป็นครั้งคราว คือไม่ต้องให้แรงเสริมทุกครั้งที่ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมที่พึงประสงค์
ประเภทการเสริมแรงเป็นครั้งคราว สกินเนอร์พบว่าการเสริมแรงทุกครั้งไม่มีประสิทธิภาพดีเท่ากับการเสริมแรงเป็นครั้งคราว จึงได้ทำการวิจัยโดยสามารถแบ่งการเสริมแรงเป็นครั้งคราวออกเป็น 4 ประเภท ประเภทที่ 1 การให้แรงเสริมตามช่วงเวลาที่แน่นอน เช่น การทำรายงานส่งอาจารย์ ประเภทที่ 2 การให้แรงเสริมตามช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน เช่น การสอบย่อยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า ประเภทที่ 3 การให้แรงเสริมตามอัตราส่วนที่แน่นอนหรือคงที่ เช่น การให้รางวัลนักเรียนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกปีการศึกษา ประเภทที่ 4 การให้แรงเสริมตามอัตราส่วนที่ไม่แน่นอน เช่น การซื้อลอตเตอรี่
การนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน 1. ในการสอนการให้แรงเสริมหลังการตอบสนองที่เหมาะสมของเด็กจะช่วย เพิ่มอัตราการตอบสนองที่เหมาะสม 2. การเว้นระยะแรงเสริมอย่างไม่เป็นระบบ หรือเปลี่ยนรูปแบบการเสริมแรงช่วยให้การตอบสนองของผู้เรียนคงทนถาวร
3. การลงโทษที่รุนแรงเกินไปมีผลเสียมาก ผู้เรียนอาจไม่ได้เรียนรู้หรือจำสิ่งที่เรียนรู้มาไม่ได้ ควรใช้วิธีการงดแรงเสริมเมื่อผู้เรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ 4. หากต้องการเปลี่ยนพฤติกรรม หรือปลูกฝังนิสัยให้แก่ผู้เรียน ควรแยกแยะขั้นตอนของปฏิกิริยาตอบสนองออกเป็นลำดับขั้น โดยพิจารณาให้เหมาะสมกับความสามารถของผู้เรียน และจึงพิจารณาแรงเสริมที่จะให้แก่ผู้เรียนค่ะ
ตัวอย่างการเรียนการสอนในห้องเรียนตามหลักทฤษฎีสกินเนอร์
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องเวลานะครับ วันนี้อันนี้ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไร
รู้ครับ รู้ครับ รู้ครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ยน้องปันปัน
นาฬิกา
เก่งมากนักเรียนปรบมือให้น้องปันปันหน่อยครับ นี่ก็คือนาฬิกาแบบที่น้องปันปันพูดนะครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนเนาะว่าเรานับเวลายังไง อันนี้สมมุติถ้าเป็นกลางวันเนี่ยมันจะอยู่ที่กี่โมงครับ อันนี้กี่โมงครับน้องปันปัน
เที่ยงครับ
ถูกต้องแล้วนั่นก็คือเที่ยงนั่นเองอ่ะทุกคนปรบมือให้กับน้องปันปันหน่อยน้องอุ้ม น้องอุ้มกับน้องส้มโอทำอะไรเอ่ย
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ตั้งใจเรียนนะเวลาครูสอน
ค่ะ
มาที่ข้อต่อไปเนาะข้อต่อไปอันนี้คือเวลาเท่าไหร่ เมื่อเป็นเวลากลางคืนอ่ะน้องปันปันกับน้องเนยอันนี้กี่โมงเอ่ย
ตี 2:05ค่ะ
เก่งมาก โอ้โหเพื่อนปรบมือเลย เอาไปเลยเนี่ย2 คะแนน มาน้องปันปันเลขที่เท่าไหร่เอ่ย
เลขที่3
เลขที่3น้องเนยเลขที่เท่าไหร่
4ค่ะ
14โอเค อันนี้คือได้คะแนนไปแล้ว2 คะแนนคนละ2 คะแนนเนาะข้อต่อไปเลย อันนี้กี่โมงเอ่ยตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้า
7 โมงค่ะ
7 โมงเก่งมากน้องเนยทุกคนปรบมือน้องเนยเก่งมากเอาไปอีก2 คะแนน น้องอุ้ม น้องส้มโอ
ค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
เปล่าค่ะ
ตั้งใจเรียนไหมเนี่ยเมื่อกี้ตอบเท่าไหร่พ่อเมื่อกี้ตอบเท่าไหร่ เห็นไหมครูว่าแล้ว ต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยทำไมไม่ตั้งใจเรียนเลยเนาะสองคนนี้ครูเห็นหลายรอบแล้วนะเลขที่เท่าไหร่ส้มโอเลขที่เท่าไหร่
18
18ครูขอลบคะแนนก่อนนะลบ10นะคะอุ้ม
25ค่ะ
ไม่ตั้งใจเรียนเลยสองคนนี้ครูเห็นตั้งแต่ต้นคาบเลยนะพวกเธออะทำแบบนี้มันไม่ได้แต่น้องปันปันกับน้องเนยสิเขาตั้งใจเรียนเขาตอบได้เขามีคะแนนทำไมพวกเธอเนี่ย เรียนก็เรียนพร้อมกัน แต่เพื่อนได้ความรู้พวกเธอได้อะไรมานั่งเล่นโทรศัพท์มันใช่เรื่องไหม นี่อีกคนนึง กิติภพ ยิ้มอยู่นั่นแหละเล่นแต่เกม เออเนี่ยพวกเธอต้องตั้งใจเรียนนะวิชาครูเนี่ยถ้าพวกเธอไม่ตั้งใจเรียนพวกเธอจะสอบได้ไหม ได้ไหม เออไม่ได้ก็ต้องอ่านหนังสือวันนี้ครูก็มีเรื่องที่สอนเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครูจะส่งแบบทดสอบไปให้ในไลน์คนละ100ข้อ พวกเธอต้องทำเพื่อที่จะสอบให้ได้เข้าใจไหมโอเคแค่นี้แหละหัวหน้าบอก
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
โอเคไว้เจอกันนะไว้ก่อนนะ
สรุปกิจกรรม 1. นักเรียนมีส่วนร่วมในการตอบคำถาม 2. นักเรียนมีแรงจูงใจในการเรียนเนื่องจากมีการให้คะแนนเมื่อนักเรียนตอบคำถามได้ 3. มีการเสริมแรงบวก นั่นก็คือการให้คะแนน การพูดชมนักเรียนเมื่อตอบคำถามได้ 4. มีการเสริมแรงลบ นั่นก็คือการดุด่าและการหักคะแนนครับ สุดท้ายนี้ทางคณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย